อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตลูกปลานะครับอ่าเป็นลูกปลานีออนที่เราเคยอ่าเพาะพันธุ์กันไปนะครับ ก็ลูกปลาที่เห็นอยู่นี้ก็มีอายุประมาณสองจะสามเดือนแล้วนะครับ ก็โตไวมากนะครับสำหรับปลานีออนนะครับ กินเก่งนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นอ่าลูกปลานีออนอ่าชุด อ่าตัวนี้ไม่ใช่ชุดที่เราเพาะให้ดูนะครับ ชุดที่เราที่ผมเพาะให้ดูเนี่ย อ่าผมได้อ่าทำการขายอ่าย้ายบ้านให้หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดอ่ารอบหลังเนาะ ก็จะเป็นไซส์รุ่นนี้นะครับ ห่างกันประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ารุ่นนี้ก็ห่างกันประมาณเนี้ย ก็นี่เป็นนีออนหนึ่งคู่นะครับ นี่ลูกปลาหนึ่งคู่ก็จะได้เยอะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบแม่พันธุ์แบบ อ่าทำให้ไข่มันเต็มท้องดีๆนะครับ เสริมโปรตีนให้แม่พันธุ์กินเยอะๆนะครับแล้วมันก็จะผลิตไข่ได้เยอะแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับอ่าผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับอ่าพ่อแม่พันธุ์นะครับ อ่าสั่งซื้อ อ่าให้ร้านแยกอ่าตัวผู้มา สิบสอง ตัวนะครับ ร้านก็คัด ตัวผู้มา ก็ผมมาคัดอีกทีก็ได้ได้ประมาณหกตัวนะครับ ตัวผู้หกตัว ตัวเมียหกตัวนะครับ อ่าตอนนี้ตัวเมียก็ อ่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะ ตัวเมียก็จะอ้วนอ้วนอ้วนท้วนขามีไข่เต็มหมดแล้วนะ พร้อมที่จะผสมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ลองผสมในช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วง เมมีนาเมษาพวกเนี้ย ผมจะลองผสมดูว่าน้ำประมาณ สามสิบ บวกเนี่ย มันจะติดไข่เยอะไหมนะ ผมยังไม่เคยลองนะครับว่าปลานีออนเวลาน้ำ ร้อนเนี่ยมันจะเพาะรอดไหมเนาะ อ่านี่ก็จะเป็น ตู้สำหรับ เลี้ยงอ่าผมเลี้ยงไว้เอาลูกปลาเลี้ยงไว้กับ พวกผีเสื้อเวียดนามนะครับ เป็นตู้เพาะผีเสื้อเวียดนามของผมเองนะครับ ก็จะเป็นหินแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะเพาะผีเสื้อเวียดนามเนาะ ตู้นี้ก็จะมีทั้ง ผีเสื้อเวียดนามนะครับที่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ใต้หินลูกนี้ แล้วก็มีหมอแคะนะครับ ไนจีเรียเลสแล้วก็คาคาทอย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ่าผมจำชื่อไม่ได้นะ มันจะเป็นหมอแคะ อ่าชนิดหนึ่งอ่ะที่มันตัวเล็กมากนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ อ่านี่ อ่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแยกเพศยังไงเนาะ มันยังตัวเล็กอยู่นะครับ ซื้อมาซื้อเหมามานะครับ อ่าข้างหลังนู่นก็ผีเสื้อเวียดนามนะครับ ผีเสื้อเวียดนามมันจะออกมาหากินตอนกลางคืนมากกว่านะครับ อ่า ตอนเช้ามันจะแอบอยู่ใต้หิน อ่า อ่าผีเสื้อเวียดนามผมก็เลี้ยงมาเอ่อประมาณ เกือบเดือนละ อ่า อีกสักประมาณ สองสาม เดือนก็น่าจะเห็นลูกเขานะครับ ถ้าใครจะเพาะ ผีเสื้อเวียดนามก็เอามา ใส่ในตู้หินแบบนี้นะครับ ทำให้หินเยอะๆไปเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงปล่อยให้เขากินตะไคร่ตาม ก้อนหินตามกระจกนะครับ เลี้ยงผีเสื้อเวียดนามจะเพาะเนี่ยต้องใช้แนะนำให้ใช้ไฟที่มันสามารถสร้างตะไคร่ได้นะครับ พวกตะไคร่ว่ากีนวออะไรพวกเนี้ย ก็ปลามันก็จะกินตรงนั้นเนาะแล้วก็เสริมอาหารพวกโปรตีนนะครับอาหารสดเช่นอาร์ทิเมียไรแดงอะไรพวกนี้เนาะ อ่า นะครับถ้าใครจะเพาะเนาะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสัก สองสาม เดือนก็จะได้เห็นลูกปลา ผีเสื้อเวียดนามเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวผู้บ้างนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตู้สำหรับตัวผู้เนาะ ก็เราจะเลี้ยงแยกไว้กับ ตัวเมียนะครับเราจะไม่เลี้ยงรวมกันเนาะสำหรับใครที่จะเพาะปลานีออนนะครับหรือปลาต่างๆเนาะ เราจะไม่เลี้ยงรวมกับตัวเมียนะครับเราจะแยกเลี้ยงกันนะครับ อ่าเพื่อที่จะเราจะได้ไข่ จากปลาชนิดนั้นๆได้เต็มที่เนาะ อ่าในตู้นี้มันจะมีนีออนอยู่ตัวหนึ่งครับที่ อ่าตัวใหญ่นะครับ นี่เมื่อก่อนมันมีสองตัวเนาะมันกระโดดออกจากตู้ไปตัวหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้อยู่กับผมมาประมาณสองปีละ อ่าอาการก็น่าเป็นห่วงนะครับว่ายขึ้นว่ายลงละน่าจะใกล้จะหมดอายุไขแล้วมั้ง นะ ก็ไม่รู้ว่าอายุไขเขาก็จะประมาณกี่ปีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็มันจะว่ายแบบเนี้ย อ่าเอาไป เอาไปเพาะก็ไม่ติดไข่นะครับสำหรับตัวผู้ตัวนี้หมดน้ำยาแล้วนะครับก็เลยต้องหามาใหม่นะครับ ก็ไปซื้อจากร้านมาให้ร้านเขาแยกมาก็ได้ตัวผู้มาหกตัวตัวนี้หกตัวนะครับ ก็ยัง ยังไซส์เล็กอยู่นะครับก็จะทำการขุดไปก่อนนะ ก็สำหรับการแยกเพศนะครับตัวเล็กมันก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้ดูง่ายๆนะครับเราต้อง เลี้ยงอัดอาหารให้เขานะครับ ก็ถ้า อัดอาหารแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบอัดอาหารเยอะแค่ไหนมันก็จะเป็นทรงผอมๆแสดงว่าตัวผู้แน่นอนนะครับแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าอัดอาหารไปแล้ว รอสักวันแล้วก็ท้องมันยังป่องอยู่นะครับ หรือมันยังอ้วนอยู่นะแสดงว่าเป็นตัวเมียนะก็สันนิษฐานว่าเป็นตัวเมียได้เลยถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ แต่ถ้าเป็นตามร้านขายปลาพวกนี้พวกเขาจะให้อาหาร วันละมื้อมั้ง สองมื้อน่าจะสองมื้อนะครับเช้าแล้วก็เย็นนะครับ ก็มันจะไม่ได้อ่านอาหารมันจะปล่อยให้เขาหิวบ้างอะไรบ้างนะส่วนตู้นี้ ก็จะเลี้ยงไว้ในตู้ พี เอช ที่ต่ำนะตัวนี้เป็นตู้เลี้ยงหมอแคระ พี เอช ของผมในตู้นี้ก็จะอยู่ประมาณห้านะครับ ห้าจุดห้า ห้าจุดสาม อะไรพวกเนี้ยเกือบจะสี่เนาะก็เอาไว้เลี้ยงหมอแคระพวกนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นหมอแคระ อ่าทันวาลิสนะครับ ก็ ได้ลูกของเขาไปแล้วนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าตรงนี้ นี่ตัวนี้นี่นะครับออกมาแล้ว มันค่อนข้างจะขี้อายเนาะอ่าปลาหมอแคระตรงนี้จะเป็นปลาป่านะครับมันก็จะขี้อายนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าส่วนตัวข้างๆอ่าไฮไลท์เลยครับตัวนี้ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเคยเห็นเหมือนกันเนาะสำหรับหมอแคระตัวนี้อ่าตัวนี้เป็น ไตฟ้าเซต้านะครับเป็นปลาป่าเลยนะครับ ก็ได้จากร้าน อ่าขุดเกี้ยวมานะครับร้าน อี บี ครับอ่าไทยแลนด์นะครับก็ จะมีมาเป็นช่วงๆเนาะตัวนี้เป็น ไตฟ้านะครับอ่าซึ่งผมก็สามารถอ่าทำลูกทำลูกปลาได้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดออกมารอดมาจนโตเนี่ยกี่ตัวนะครับ ก็เป็นลูกผสมระหว่างพ่อเป็นปลาป่าแม่เป็นปลาเลี้ยงสายของผมมาที่พัฒนามานะ ก็ จะสลับสายกัน นี่ก็เป็นอีกตัวนึงอ่าตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะมันมีเยอะนะของผมเนี่ย อ่าถ้าใครไม่เห็นก็นี่นะไทฟ้าซิต้านะ นี่ตัวเมียตรงนี้นี่ตัวเมียที่ผมเลี้ยงไว้นะเป็นสายของผมเนาะไม่ใช่สายป่าสายแบบทั่วไปอ่ะ กระโดงแดงอะไรพวกเนี้ย นี่ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะว่ามันจะรอดกี่ตัวนะครับ อ่าช่วงที่ไม่ได้ไข่มันก็จะแยกกันแบบเนี้ย แต่ถ้ามันไข่ปุ๊บมันก็จะรักกันดีนะ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตลูกปลานีออนนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาอีกชนิดหนึ่งที่เราจะมาเพาะ อ่าใน ครั้งๆต่อๆไปนะครับก็จะเป็นชนิดอ่าของเรนโบว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าคิวต่อมาที่เราจะทำการเพาะพันธุ์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Rainbow Red Neon Gertrude นะครับก็จะเป็นเรนโบว์สีแดงอ่าตามที่ผมขึ้นรูปแบบนี้นะครับปิ้งนี่ ก็ตัวผู้ตัวเมียก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าตัวเต็มวัยนะ อ่าสำหรับ อ่าใครที่ตัวนี้สำหรับเลี้ยงกับตู้กุ้งได้เลยนะครับก็จะเป็นปลาผิวน้ำนะก็จะอยู่บริเวณผิวน้ำซะเยอะนะครับ ก็จะไม่ลงไปข้างล่างไม่ไม่ลงไปกับอ่าไม่ลงไปยุ่งกับกุ้งอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับอยู่บนผิวน้ำตรงนี้ ก็สำหรับใครที่จะหาซื้อมาลองเพาะพร้อมผมก็ตอนนี้ผมมีมีแบ่งขายให้เนาะก็คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ราคาตามตลาดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบกันกันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้จะมาอัปเดตใหม่สำหรับการเพาะนีออนในช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นการเพาะ Red Neon Gertrude นะครับไว้เราจะมาสอนเพาะ ว่าจะมีวิธีอะไรยุ่งยากมากแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ